สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มาซ่อมบอร์ด ของ ตู้เย็นนะครับผม เอาตัวไหนก่อนดี มีเหลืออยู่สองบอร์ดนะครับที่ซ่อม ตอนนั้นก็เป็นบอร์ดเครื่องซักผ้า มีเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยว ซ่อมบอร์ดตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวซ่อมดูตัวนี้ก่อนนะครับ ที่ใส่ถุง พลาสติกมาครับถุงพลาสติกมา ไปอยู่สองบอร์ดนะครับ ดูกัน อันนี้น่าจะเป็นของเพื่อนช่าง นะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าเป็นช่าง อะไรนะครับผม แต่ว่าก็ซ่อมเองนะฮะแนวทางซ่อมเอง ซ่อมได้ครับ พวกนี้นะครับ ซ่อมได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับผม ถ้าเพื่อนช่างมีความสามารถนะครับ ดูคลิปช่างกบ ซ่อมได้ครับผม แต่ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ ส่งมาให้ช่างกบ ได้นะครับผม อืม แล้วก็โทรมาปรึกษาได้ แต่ถ้าไม่ได้ยังไงก็ส่งมาได้ครับผม ลองฝีมือตัวเองนะครับสำหรับ อาการนี้ลูกค้าบอกเปลี่ยน ไอ ซี ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ผ่าน ย้ำอะไรไม่รู้นี่ครับ ทำอะไรมั่งก็ไม่รู้นะครับนี่ สวิตชิ่ง ไม่มีไฟจ่ายนะครับตัวนี้เดี๋ยวช่างกบจะลองจ่ายไฟดู ว่ามันเป็นอย่างที่เพื่อนช่างว่ากันไหมนะครับ ช่างกบทำไอ้นี่มาใหม่ <laughs> เสียบเลยครับ เอาไว้เสียบไม่ต้องไปบัดกรีใต้ปิ้นนะครับเห็นไหม เสียบเลย นี่ไงครับ ต้องไปบัดกรีข้างล่าง ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ก็ต้องบัดกรีเหมือนเดิม นะครับ สวิตชิ่งนี่มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ มันซับซ้อนเฉพาะ ในส่วนของภาค ซี พี ยู นะครับ ส่วนของ ซี พี ยู แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับ สวิตชิ่งไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผม ดูไฟสามร้อยมีไหม จ่ายเยอะกว่าเดิมนะครับ อันนี้มีนะครับ ไฟสามร้อยมีนะครับผม แล้วก็มาดูไฟสิบห้าโวลต์ อืม ไม่มี ไม่มีนะครับ แล้วก็ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ก็ได้ ศูนย์จุดสาม สิบสองโวลต์มีไหมเอ่ย สิบสองก็น่าจะไม่มีนะครับ อ่าไม่มีนะครับเป็นที่อะไร โอเคนะครับ ต่อไปเราก็มาวิเคราะห์ในเรื่องของอ่าเดี๋ยว discharge ก่อน เพราะว่าอีไฟมันค้างอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะ ไฟมันต้องค้างอยู่แล้วนะครับผม discharge เลย เห็นไหมครับไฟมันค้าง เพราะว่าไฟมันไม่ได้จ่ายออกไปครับ มันไม่ได้จ่ายออกไปหาโหลดนะครับมันจะค้าง ต่อไปเราก็มาวิเคราะห์ว่า มันเกิดจากอะไรนะครับอันจุดอื่นนะครับอาจจะวัดวัดพวก ไดโอด พวกนี้นะครับ คืออันไหนที่ไม่เคยเสียลองวัดดูนะครับวัดหมดเลยนะครับไม่ต้องไปว่าโอ้แบบนี้มันไม่ค่อยช็อตไม่ค่อย บางทีเราคิดไม่ถึงเราคาดไม่ถึงนะครับมันมันบอกไม่ถูกนะครับ คาดไม่ถึงบอกเลยว่า บางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ว่าเออไม่เสียไม่เสียไม่ช็อตนะช็อตหมด วัดเลยนะครับนะสำหรับไม่ช็อต
มันแจกเขาว่า บักอันนี้มันก็ต้องเอาตัวรอดก่อนเริ่มแรกว่าซั่นมันฉลาด
ไม่ช็อตนะครับ
ว่าอีนี่บักอันนี้มันงง
ครับวิเคราะห์ง่ายๆนี่นะวัด ไดโอดไม่เสีย มันจะมี C C ตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าทำให้มันหลุดนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่าทำให้มันหลุดนะครับไม่งั้นเป็นเรื่อง หายากนะครับ ประมาณนี้นะครับก่อนอื่นช่างกบจะลอง เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับบางทีมันก็อาจจะเสียนะครับง่ายๆนะครับเปลี่ยนดู แล้วก็ถ้าเปลี่ยนแล้วไฟไม่จ่ายก็ต้องมาดูหม้อแปลงนะครับผม โอเคนะครับได้มาละ <coughs> เป็นพวกนี้เป็นแท้นะครับแท้หมดเลยนะช่างกบไม่ได้ซื้อมา เคยซื้อมา น่าจะตัวเท่าไหร่ร้อยสามสิบบาท แท้เลยนะครับไม่ใช่เกรด ทั่วไปที่ไพศาลไพศาลน่าจะ หกสิบกว่าบาทหรือเท่าไหร่ร้อยสามสิบบาท รวมส่งก็โอ้จะเข้าร้อยละห้าสิบอะนะครับ เลยมันก็ประมาณนี้ เอ หกศูนย์ห้าหนึ่ง เอ็ม นะครับ เอ หกศูนย์ห้า ใช่เปล่า เอ หกศูนย์ ห้าหนึ่ง เอ็ม โอเค เดี๋ยวขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับผม ให้ดีๆก่อนให้สวยๆนะครับบอร์ดถ้าเกิดว่า เราเปลี่ยนพวกนี้ใช่ไหม เนี่ยครั้งที่สองนะไม่รู้ว่าเพื่อนช่างอะ ทำมากี่ครั้งแล้วนะพูดถึงว่าอ่าเขาเรียกว่า ซ่อมซ่อมไม่จบแล้วถอดมาถอดกี่ครั้งแล้วไอ้นี่เห็นไหมมันช้ำมันลอกนะครับนะครับ ลายปริ้นมันจะหลุดออกเห็นไหมคะ เนี่ย นี่นี่ครั้งนี้ช่างกบทำคือ พยายามค่อยๆถอดออกมาเลยยังลอกเห็นไหมครับนี่แหละไอ้ตรงปริ้นนี่แหละมันจะขาดนะครับถ้าเราทำถ้าเรา <coughs> ไอ้นี่บ่อยๆนะครับ เกิดว่าไม่ได้ก็อย่าทำเยอะนะครับมันช้ำ เดี๋ยวลายปริ้นมันขาดมันทำยากนะครับเวลาเอาส่งมาให้ช่างกบทำ ต้องต่อลายต่ออะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดู <coughs> ไม่ได้ก็ต้องดูหม้อแปลงแล้วครับ มีส่วน ส่วนเกี่ยวข้อง เสียบปลั๊กปั๊บ <coughs> ไป อันนี้ใส่แท้ให้เลยนะครับบางทีเพื่อนช่างซื้อมาอาจจะไม่แท้นะครับถึงแม้ว่ามัน <coughs> ไอตัวเก่าไม่รู้ว่าไปไหนแล้วไปไหนแล้วนะครับ ไปไหนไม่รู้นะครับ ทิ้งละมั้งนะครับผม มาดูกัน ออกไม่เอ่ยปาบ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ออกห้าโวลต์ก็ไม่ออกนะครับ <coughs> เรื่องใหญ่แล้วนะครับอย่างนี้นะครับผม เรื่องใหญ่ไปแล้ว ดีชาร์จก่อน ครับเรื่องใหญ่ไปแล้ว <coughs> เราก็มาดูนะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องว่า มันเป็นยังไงนะครับก็คือหม้อแปลง หม้อแปลงในจุดนี้ เราจะวัดยังไง จะให้ดูลาย เป็นแบบ ดิจิตอลดีกว่านะวัดนี้ ใกล้กัน ดิจิตอลวัดวัดแบบปี๊ด เห็นไหมครับ มันจะมีลายตรงนี้ อ่าเดี๋ยวนะ นี่ <coughs> มันเป็น อ่าอันนี้เป็นเป็นไฟบวก <coughs> เป็นไฟบวกนะครับผม มาเข้าขา อ่า เด่น ก็คือ นี่จากนี่มาเข้าขานี่ ก็คือสองเส้นนี้ต้องถึงกัน จะได้ประมาณ สองจุดห้า โอห์มหรือประมาณ สอง โอห์มนะครับผม <coughs> พอมัน ไฟมันผ่านตรงนี้หม้อแปลงก็จะทำการเหนี่ยวนำ นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน ก็ถึงกันเหมือนกันนะครับผม เรามาวัดดู <coughs> ว่าจุดไหนมันไม่ถึงกันมันยังไง เทียบเลยนะครับ ถอดปลั๊กก่อน ตรงนี้นะครับเอาไฟบวกก่อน ปะ อ่า <coughs> ไฟบวกไม่ไม่ไม่ ฝั่งไฟบวกฝั่งไอไฟสามร้อย ไม่ขึ้นนะครับฝั่งตรงนี้ ก็ไม่ขึ้น แต่ตรงนี้ขึ้นนะครับตรงนี้ขึ้น ฝั่งนี้ขึ้นไหม ขึ้น ขึ้นไหม ไม่ขึ้น จะขึ้นเฉพาะสองจุดนี้ส่วนฝั่งนี้ ขึ้นนะครับฝั่งอันนี้ฝั่งไฟสิบสองโวลต์นะครับสิบสองโวลต์ <coughs> ส่วนจุดกลางนี้ตรงนี้ เป็นไฟอ่าห้าโวลต์หรือไฟสิบไฟสิบห้าโวลต์นี่จุดกลางตรงนี้ ถอดออกมาแล้วนะครับผม เป็นยังไงมาดูกันนะครับ ฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไฟบวกนะครับ ปึ๊บ ไม่ขึ้นปึ๊บไม่ขึ้น นี่สองขามันจะถึงกัน ขาที่สองนี่ไม่ใช่นะครับขามันมีขาหนึ่งอ่ะขาหนึ่งไฟบวก ขาสองนี่ไฟสิบห้าโวลต์ ขาสามออกไปหา อ่าขา ไอ ซี ไอ ซี ก็คือขาเด่นนะครับ อีกสองขานี่เป็นมันน่าจะเป็นไฟ วี ซี ซี ไฟเลี้ยง ไอ ซี ไฟ วี ซี ซี นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นสิบสองโวลต์อ่ะเรามาวัดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่ขึ้น ปึ๊บไม่ขึ้นเห็นไหม ถ้าวัดเทียบระหว่างอ่ะ กับสิบห้าโวลต์ขึ้นนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โอเค แต่แต่ไอไฟสามร้อยโวลต์นี่ไม่ขึ้นเห็นไหมสามร้อยโวลต์ที่ไปหาขา ไอ ซี นะครับไม่ขึ้นเห็นไหมครับ น่าจะขาดขดนี้ ขดนี้จะได้ประมาณ สองจุดห้า หรือ สองจุดสาม โวลต์ไอ้ สองจุดห้า หรือ สองจุดสาม โอห์มนะครับ อ่ะลอง ช่างกบมีมา เก็บไว้เหลือสองอัน สองลูก มาเทียบกันดูเลยนะครับผม บางที <coughs> ไม่มีหม้อแปลงอ่าอันนี้ช่างกบเหลือสองตัวนะครับเดี๋ยวจะเอามาอีก ไม่ขายนะครับไม่ได้ไม่ได้ขายนะครับผม เอาไว้ซ่อมอย่างเดียวนะครับ นี้ของเขาของลูกค้า ปึ๊บไม่ขึ้นดูของช่างกบ นี่ครับเห็นไหมจะได้ประมาณ สองจุดห้า สองจุดห้า สองจุดเจ็ด ประมาณนี้แหละครับ นี่ สองจุดสอง สองจุดสาม ประมาณนี้นี่ขาที่สามนะครับ ขาที่สามนะครับ ขาหนึ่งกับขาสามนะครับนี่ขึ้นเห็นไหม สองจุดสี่ โอเคประมาณนี้แหละครับตัวนี้จะไม่ขึ้น เห็นไหมครับขาดไม่รู้ขาดตรงไหนขาดอยู่ตรงไหนไม่รู้มองไม่เห็น ส่วนขานี้ก็ได้อยู่โอห์มมันได้อันนี้ไฟสิบห้าโวลต์ ตัวนี้เหมือนกัน ประมาณ หนึ่งจุดสี่ โอเคเดี๋ยวช่างกบจะเอาตัวนี้ใส่ตัวนี้เก็บไว้ มาดูกัน จริงแกะซ่อมแกะยากนะครับใช้เวลาเหมือนกัน ต้องแช่ไว้นานนะ แช่ไว้ทั้งคืนเลยนะช่างกบแช่วันหนึ่งอะ ล้างก่อนเรียบร้อยนะครับ ล้างเรามาวัดไฟกันดู เปิดปุ๊บ ดูนะ อ่าเห็นไหมครับ สิบสี่จุดสองศูนย์ มาแล้ว แล้วก็ห้าโวลต์มาแล้ว สิบสอง มายัง อ่า สิบสอง ได้ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ โอเคนะครับได้อยู่ ห้ามาไหม ห้าก็ได้โอเค ฝั่งนี้ได้ไหม ก็มีโอเคนะครับ ใช้ได้ สิบสี่จุดหนึ่งแปด โอเคไฟแก้วเลย โอเคนะครับเดี๋ยวจะเทส ส่งลูกค้าถ้ามันทำงานอย่างนี้ไฟมันจะไม่ค้างนะครับอืมนะครับวัดให้ ไฟมันไม่ค้างเห็นไหมครับไฟไม่ค้าง นะครับถ้ามันทำงานนะครับ ไฟไม่ค้างค้างแค่นี้แหละครับ หนึ่งจุดสามสี่ โอเคลองเทสดู ถ้าหลอดมันไม่ทำงานก็แสดงว่า ไอ ซี ไอ พี เอ็ม มีปัญหาปึ๊บ รอบสอง กดเลย แป๊กก็กดเลย นะ เริ่มติดแล้วเห็นไหมครับโอเคติดทั้งสามดวง จะได้แล้วครับ การเทสก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะจบคลิปแล้วนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับ แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ว่า เดิมนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม